ว่าด้วยปัญหาของโมคราชมานพท่านโมคราชทูลถามดังนี้ข้าพระองค์ได้ทูลถามพระองค์ผู้สักกะสองครั้งแล้วพระผู้มีพระภาคมิได้ทรงพยากรณ์แก่ข้าพระองค์พระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นเทพฤาษีถ้าผู้ใดถามปัญหาถึงสามครั้งจะทรงพยากรณ์โลกนี้โลกอื่นพรหมโลกพร้อมทั้งเทวโลกย่อมไม่ทราบชัดความเห็นของพระองค์ข้าพระองค์มีปัญหาที่จะทูลถามจึงมาเฝ้าพระองค์ผู้ทรงมีปกติเห็นธรรมอันงามอย่างนี้บุคคลพิจารณาเห็นโลกอย่างไรมัจจุราชจึงไม่เห็นพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าโมคราช เธอจงพิจารณาเห็นโลกโดยความว่างเปล่ามีสติทุกเมื่อพึงถอนอัตตานุทิฏฐิเสียเป็นผู้ฆ่ามัจจุราชเสียได้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลพิจารณาเห็นโลกอยู่อย่างนี้มัจจุราชจึงไม่เห็น